สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งใน YouTube และก็ทั้งเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ อ๋อ หลังจากบ่ได้พ้อกันดนครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับในคลิปช่องอุบลดั้มซิ่งเฮาผมบ่ได้มีเวลานะครับพี่น้องบ่ได้มีเวลา โอ้ยยากหลายนะครับต่อตรวจว่าไฟ FC นะครับ พาพี่น้องก็เบิ่งหินนะครับวันนี้ ทำการขุด ไปลงทางนะครับลงถนนลูกรัง ก็ ถือว่าหินงามนะครับหินสวยนะครับอยู่ที่บ้านท่าหลวงนะครับบ้านท่าหลวง ตำบลสมสะอาดเมืองกองหิน อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เอาสายแบกครับมือนี้แบกเอาแบกหนักๆใส่ให้เต็มกล่องไปเลย ถ้ามันขาย โอ้ ต้นละ400-500อยู่ดิ <laughs> สบายใส่หลายนะครับ มันเป็นงานแบก จานแบตครับ กับซานี่เรานะครับ SY135C-10 ห้อง เอาเบิ้ง ใส่เข้าไปในบ้านนี่คนถาม ว่านาให้นี่มันหยังละจักเที่ยวมันวะโอ้ยยังสิขายให้จักบาทเด้อวะ ใส่ไปหลายนะครับ มันเลียนไก่ ระยะทางไปกลับ20 กิโลครับ <laughs> โอ้ ยังว่า ไก่ก็ต้องเลียนแหละครับสัญญาเขียนไปแล้ว เส้นไปแล้วนะครับ เบิ่งเม็ดหินโอ้ยสวยอยู่หินลูกลังนะครับ อันนี้บ่อก็ซื้อนะครับบ่อหินก็ซื้อเพิ่น บ่ได้ฟรีนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ฟรีนี่ก็ราคาถือก็ได้อยู่ดอกนะครับเรียนก็ได้ เห็นมีอยู่ประมาณสัก 30-40 เส้นครับ ดู เต็มไป จานหลิว <laughs> อันนี้แค่นี้แต่มันติดถนนครับถนนลูกรังนะครับ ขอบคุณอบต.โนนสมบูรณ์ครับ ขอบคุณอบต.โนนสมบูรณ์นะครับที่ให้ โอกาสเฮาเฮ็ดงานนะครับ เห็นเหียจากๆเลย เม็ดแดงดีครับเดี๋ยวสิแล่นไปไว้อยู่บ้านอยู่ ถือว่าสวยงามนะครับเม็ดหิน ย่านบ่พอกับวันนั้นย่านบ่พอทางเพิ่น <laughs> เบิ่งการใส่ก่อน แต่มันใส่แลนขายเถื่อละ200นี่โอ้ <laughs> ซื้อวัดบ้าน แต่ว่าราคานี่ซื้อขายบ่ได้ดอกครับ200เนาะ การใส่หลายปานนี้จัก400-500จังซี่คือเนี่ยนะครับว่าหินก็ได้ซื้อนะครับหาหินยากแฮงครับตำบลนี้ หาหินยากซะเหลือเกิน บ่อโซนทางอื่นก็บ่มีหินขุดลงไปเป็นดินทรายแล้วก็เป็นดินเหนียวไปเลย มีแค่แถวนี้แค่แถวเดียวนะครับก็จำเป็นก็ต้อง แล่นให้เรานะครับจำเป็นก็ต้องแล่นไป เพราะสัญญามัน ผ่านมาหลายมื้อแล้วนะครับ หินสวยเต็มกล่องนะครับ แล้วก็จะเข้าหน้าฝนพร้อมพี่น้อง เริ่มจะถึงหน้าฝนแล้วนะครับเริ่มจะถึงหน้าฝนฝนก็เริ่มตกเมื่อวานก็ตกบางทีละน้ำค้างแล้วนะครับดินก็แล่นบ่ได้แล้ว เริ่มแล่นบ่ได้นะครับ ก็แล่นดินบ่ได้บ่มีหม่องเอาราคาก็ต้องพุ่งขึ้นเป็นธรรมดา ราคาน้ำมันก็แพงปีนี้นะครับ ราคาน้ำมันก็แพง ราคาไฟก็แพงแต่ว่าบ่เกี่ยวกันนะเนาะค่าไฟ <laughs> เอาเต็ม ใส่แบบนี้เท่าละ500เอาไหม หินแดงสวยๆ แล่นกันในบ้านผู้ใดอยากได้ก็ควักเอาเด้อเดี๋ยวละ500ขายอยู่ <laughs> โอ้ยแต่สิขายแพงใจอีกว่าจะมา โอ้ยพี่น้องนะครับบ่อหินซ้ำนี่นะผมซื้อเพิ่น 8,000 นะครับ <laughs> ซื้อเพิ่น 8,000 บ่ได้เลยหินนี่จะถือรถละ9 บาท30 บาทไปแล้วมั้ง <laughs> ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายครับสมัยแต่กี้แต่ก่อนหน้าโน่น อยากลอกกะเอาลอกให้ฟรีๆนะครับทุกมื้อนี้อยากได้ดินนี่ต้องได้ซื้อเด้นะครับบ่ว่าโอ้ยอีแม่อันก็ลอกหน้าซื้อๆในเด้อบ่มีครับทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเบิด อยากได้หินเพิ่นก็ต้องซื้อเพิ่นนะครับเอาก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้อง โลกสมัยคุมื้อนี้ยุคสมัยคุมื้อนี้ผลประโยชน์แต่ละคนก็ต้องมีนะครับ ทุกอย่างมีผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับบ่ว่าจะเป็น ฝ่ายรถแมคโครเองนะครับ เจ้าของนาเองได้ผลประโยชน์ใน นาที่มัน ลุ่มขึ้นมาโน่นนะครับ ในหน้า ที่ เป็นหน้าเรื่องนะครับเฮาเฮ็ดให้ ได้ผลประโยชน์ทางหน้าแล้วก็ได้ผลประโยชน์ทางเงินพร้อมนะครับบ่ว่าเฮากินฟรีเด้บ่นี้ <laughs> บ่ว่าโอ้ยใจเอกว่าเจ้าดินก็ขออิหยังก็เอาบ่มี ค่าหันค่านี่นะครับไม่ใช่นะครับเฮามีให้นะครับ มีให้นะครับมีให้สำหรับเจ้าของให้เจ้าของนาผู้ที่ ให้หินเฮานี่ล่ะเฮาให้คือเก่านะครับเหมือนกับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ให้เพิ่น 8,000 นะครับ เพราะว่าหินมันงามนี่ละเรื่องของเรื่อง เอา เพื่อประโยชน์พี่น้องบ้านเฮาล่ะนะครับ หินมันงามก็อยากได้หม่องหินมันงามๆมันสิล่ะไปใส่หนทาง มันแถวนี้มันถนนลูกรังมันเยอะนะครับ ถนนลูกรังนี่หลาย ก็จำเป็นก็ต้องหาลูกรังสวยๆนะครับ ไปซ่อมแซม ให้พี่น้องบ้านเฮาได้ใช้ถนนอย่าง เรียบๆนะครับ เต็ม แดงดี ไป มา มา อ้าว คนไปไสล่ะ สงสัยนอนหลับว่างั้นนี่ อ๊อฟเอ๋อ ชื่อเฟซบุ๊กเพิ่น <laughs> ตามสูตรตามสไตล์นะครับ เอา จัดไปหินงามนะครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศได้ดีครับ ครึมๆ นิดหน่อยนะครับ ฟ้าหลัวๆ ก็มีแสงแดดแน่นะครับ มีแสงแดดอ่อนๆ บ่ทันแฮงปานใด สำหรับคันเหมาะบรรยากาศแบบนี้ ก้อนเมฆบ่หลายนี่ก็เหมาะสำหรับการเล่นบั้งไฟ <laughs> โอ้ย นะครับ ตะแกกัน ตะแกมากันบั้งไฟสิ ลูกน้องว่า ทีมงานว่านะครับ มักหลายครับพี่น้อง ไปเบิดอรวด ร้อยเอ็ด ยโส ศรีสะเกษ อำนาจ ไปเบิดครับ หม่องจูดบั้งไฟได้ครับ หม่องไหนมีบั้งไฟ <laughs> เอา มื้อนี้พาเบิ่งรถซะก่อนนะครับ ช่วงนี้มันยากๆ นำมันบุญบั้งไฟนี่แหละ เลยบ่ได้ไปนะครับ เลยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลังจากที่บั้งไฟเบิดก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะนะครับ <laughs> เอ้ย สิ โหแล้วติ สาเหตุเป็นหยังคือบ่ได้ถ่ายคลิปลงในช่องยูทูบ แสดงว่าเจ้าไปเล่นบั้งไฟแม่นบ่ ว่าซั่นว่า ตอบได้แบบบ่อายพี่น้อง แม่นนะครับ <laughs> ไปกับมื้อได้มื้อเสียพี่น้อง การพนันเนาะ <laughs> การพนันขันต่อ เอา ว่าไปซั่นล่ะ เพราะมันม่วนครับ ไปเพราะมันม่วน พอได้ค่าน้ำมันครับ พอได้ค่าน้ำมันไปเบิ่ง อันใดมื้อละ 5,000 มื้อละหมื่นก็เอาดอก ไปก็ได้ บ่เอามื้อละหลายนะครับ คือหมู่เพิ่น เอามื้อละส่ำนั่นล่ะ แต่ว่าขอให้มันได้ซุมื้อละกัน อย่ามีมื้อเสีย <laughs> เอ้าหินงามๆพี่น้องพาพี่น้องก็เบิ่งหินงามๆไปซื้อดอกนะครับเต็มแล้ว ใส่ออบผมเอา ขอบคุณใส่อย่างนี้นะครับรถละ500ว่าไง ไป เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ โชคดีมีชัยครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าเด้อนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ